มีผู้กำลังหาติดจักจั่นพี่น้อง SAOLAOS ก็นี่ นี่ นี่ เห็นอยู่บ่พี่น้อง แมงจักจั่นนี่ นี่ มึง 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 SAOLAOS สิติดให้เบิ่ง นี่ ซูม ซูม ติด ได้จักจั่นแล้ว ได้จักจั่นแล้ว นี่ นี่ แมงจักจั่น แมงจักจั่น สบายดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกๆ คนเนาะ มาพบมาพ้อกับSAOLAOS เช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้พี่น้อง SAOLAOS ก็สิพาพี่น้องมาติดแมงจักจั่น เสียงจักจั่นเลไลช่วงเดือน 4 เดือน 5 เนาะ มันฮ้องแอดแอดแอดอยู่ไสเนาะ มึง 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 โอ้ย อยู่ในนี่ นี่เอง นี่ ในปลายไม้หล่อนตัวนี้ มึง มึง SAOLAOS สิติดให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เฮาจะได้กินไหม อ้าย บ่ได้ซ้ำ มันบ่ได้ซ้ำ ขณะนี้มันน่ะได้เองมันเนาะพี่น้อง SAOLAOS สิเสริมดัง เอาคาบ ใครเคยเล่นเนี่ยพี่น้อง เก็บเอาคาบจักจั่นมาเสริมดัง ได้ยินแต่เสียงจักอยู่สิใดเนาะพี่น้อง เด้นะ เด้นะ เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว มึง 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 ลุ้นกัน ไม้SAOLAOS กำลังขึ้นไปแล้ว นี่ นี่ อ้า ได้ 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 นี่ นี่ เราได้แล้ว จักจั่น จักจั่น มึง มึง SAOLAOS สิเห็นโตอยู่บ่ มึง โตมันอยู่ไสละบาดนี่ เดี๋ยว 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 หาโตก่อน แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่บ่นะ <laughs> พี่น้อง มันบ่แม่นโตแมงจักจั่นเด้อันนั้น ตาสาวลาวบ่เห็น <laughs> โอ้ย เฮาต้องเข้าไปใกล้ๆ เบิ่งดู เฮาต้องเข้าไปใกล้ๆ เบิ่งดู เธอร้องอยู่ตรงไหน แน่ ไปแล้ว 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 แน่ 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 แล้วแมงอีหยังอันนี้พี่น้อง เอ้า <laughs> แมงอีหยัง เป็นแนวใดแม่ผู้ เป็นแนวใดแม่ผู้ โอ้ย โอ้ย โด โด โด
แม่มาจักจั่นก็บ่เห็น
อิหยังก็จะ โอ้ย มันสิไปเห็นอันนั้น อิหยังติดไปไหม ตัง บ่มี เบิ่งหาให้เบิ่งแหน่ เบิ่งของเอื้อยก่อน โอ้ กุ้มปากอยู่เด้หั่นเนาะ อันเด้นะ ได้ 10 กว่าโตพี่น้อง <laughs> โอ้ ของแม่เล่ แม่เล่มากับแม่เล่กับน้องวิ เข้ามาสี่คน เป็นแนวใดน้องวินี่ เป็นหยังคือบ่ปากบ่เว้าเลย เออ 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 เจ็บ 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 ไหวลูก เอาไปสีแบบนั้นมันก็บ่ไหวแล้วเฮ้ย เอาตังไปติดต้นไม้ อึกกระทึกหนึ่งน้องละพี่น้อง บาดนี้เฮ็ดแนวใด ไหวถือทั้งไม้ค้อนไม้แส่บาดนี้ อ้าว ดาบตีลูกกันเนี่ย เบิ่งฮะ ดาบตีอันนั้น เป็นอาการของคนเพลีย เพลียดอย บ่ เจ้าได้จักโตแหละลูก
สาม
ได้สามโต อีนางกินสามโตบ่ลุง
บ่เคยหาจักเทื่อ
เออ บ่เคยหาจักเทื่อ
บ่เคยหา
เอ้า เคยหาอยู่บ่ โอ้ย อย่าไปติด ไปติดทั่วทีป ไปติดทั่วทีปมันก็บ่ได้ มันคือมิดเสียงฮ้องแล้ววะบาดนี้ มันบ่ฮ้องแล้วเดี๋ยวนี้ ตอนนั้นมันฮ้องแล้ว ไป ไปเมือ เมือ คันเว้าแบบนี้
บ่
ไปเมือ
บ่
ว่าอยากหาต่ออีกบ่ ปูหาต่อก็รอ ได้ไปแล้ว
20 โต
โอ้ แม่แลก็ได้วาง 20 บ่
มันบ่เห็นจักจั่นแท้เนาะ
มันบ่มีบ่
มีแต่สิเมือแหละ
ของเฮาก็
ฮะ จักหน่อยก่อนบ่ลูก เออ โอเค โอเค จักหน่อยก่อน จักหน่อย
เนาะ น้องหวีว่าหาจักหน่อยก่อน ตอนนี้หาแมงจักจั่นเนาะพี่น้อง อยู่โคกหน้าพี่แหละพี่น้อง ตอนนี้แม่แลกำลังไป ยามมันน่ะฮ้องนะ มันฮ้องสวาดสวาดในต้นนั่นน่ะแหละ
ต้นใดนะ
ต้นในเทิงหัวเจ้าหั่นแหละ ต้นแดงบ่ ต้นแดงกับต้นดู่หั่นแหละ มันฮ้องสวาดสวาด
โอ้ย มันอยู่หลาย มันอยู่ต้นดู่
อยู่ต้นดู่พุ้นเลย หนักบ่ว่านั่น มันมีแต่สิเมือได้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้สมุนเฮาก็เมื่อยเบิดเลยนี่ ได้ จะเมื่อยอยู่บ่ โอ้ย อีไล่ก็เมื่อย อีไล่ก็เมื่อยมอยแล้ว ไล่ไปเมือปะ ลุก เออ ไป เมือบ่ มาไล่ เมือบ่ ไล่เอ้ย ไล่เอ้ย เพิ่นน่ะ เพิ่นสิไปหาคาบอีหยังมาให้เลย นี่ก็มาเบิ่งของสาลาเองเนาะพี่น้อง ว่าเฮา <laughs> ของใหญ่ซื่อๆ อยากบอกว่า ตีลงให้เบิ่ง ประมาณนี้แหละ ตั้งแมงอีแมงจักจั่นประมาณ 20 กว่าโตนี่แหละพี่น้องเอ้ย สาวลาวกะ หมู่แมงจักจั่นกะอองกับแมงอีขึ้นมาเลย ยังเห็นอีกอยู่ได้พี่น้อง แต่สาวลาวนั่นบ่เห็นเลย มันบ่เห็นโตมันแล้ว ของมันบ่ได้ฮ้อง แม่แรกก็สิยื่นเอา ยื่นเอาอย่างนั้นแหละ เฮาว่าไปตั้งห้วยทรายผู้แฮงก็สิฮ้องมาจังเนาะ คลิปแมงจักจั่นก็สิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้อง ตังย่อย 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 ตอนนี้ก็เมือก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ห้วย ห้วยมุงเขาก็เหียง เหียง เป็นได้ไร อยากแม่อาบน้ำบ่ ไรเอ้ย อยากแม่อาบน้ำบ่ ลงนะแม่ ไปเด้อเมื่อเด้อ ขึ้นตะพังหวยก่อน โอ้ย แม่สาวมีผู้สิแทงตา โอ้ย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงเนาะพี่น้อง เฮากะสิย่างเมือ โอ้โห ย่างเมือบ้านเนาะ โอ้ย เบิ่งทางสิไป คือไกลแท้เนาะ โห พี่น้องเอ้ย แดดกิมปิม แดดกิมปิม ไปพี่น้องเมือ งัวควายไปเขากะอยู่ประมาณนี้แหละ บ้านเฮาก็ปล่อย อยากสิกินหยังอยู่หยังเนาะพี่น้อง